เอาเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ฮะนำทางเกวียนจะพาทุกท่านนะครับไปคูอีสานกันครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีที่ยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะฮะซึ่งเขาจะจัดในช่วงออกพรรษาของทุกๆปีเลยนะครับเขาเรียกว่าประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาโดยประเพณีนี้ครับเขาเป็นการสืบสานภูมิปัญญานะครับรวมถึงแสดงพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อพุทธศาสนาเลยนะครับเท้าความไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชมสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์เพื่อโปรดพุทธมารดาในวันออกพรรษาชาวพุทธจะถวายการสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากโปรดพุทธมารดาชาวพุทธทั้งหลายครับต่างเฉลิมฉลองและในการนี้ฮะชาวพุทธในภาคอีสานโดยเฉพาะชาวอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับเขาก็ได้จัดทำต้นกระธูปโดยการนำเอาธูปพันด้วยกระดาษสีให้เป็นลวดลายต่างๆนะครับคุณผู้ชมจากนั้นเนี่ยเขาจึงนำไปมัดห้อยกับก้านธูปที่เป็นเสมือนคันเบ็ดแล้วนำเข้าไปเสียบรูรอบปล้องไม้ไผ่ทำเป็นชั้นขึ้นไปเหมือนฉัตรประดับตกแต่งสีสันให้สวยงามตามจินตนาการเลยครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักใช้ลวดลายพื้นบ้านและเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านครับพอตกแต่งให้งดงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเขาก็จะนำออกมาจุดในวันเวียนเทียนออกพรรษานั่นเองครับและในปัจจุบันประเพณีบุญกระธูปเขาก็ได้เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิอย่างภาคภูมิใจเลยครับ สนับสนุนโดยร้านตากะยายปักแอนสกรีนรับปักและสกรีนเสื้อทุกชนิดจัดส่งทั่วประเทศตั้งแต่1ตัวขึ้นไปโทร 098-103-4146 โบตันกุ้ยช่ายทอดปลีกและส่งเจ๊นกเฮียติ่งถนนคนเดินชัยภูมิตรงข้ามวงเวียนน้ำพุแกรนด์มิวสิกชัยภูมิชัยภูมิแห่งเสียงดนตรีมุมคันนาเดอะโปรเจกต์และสุลาลักษ์โฮมสตูดิโอ